ถ้าพูดถึงมิดฟิลด์ที่นิ่ง แต่โคตรมีพลัง ชื่อหนึ่งที่แฟนบอลทั่วโลก เริ่มยกให้เป็นตัวท็อปแบบไม่มีข้อกังขา คงต้องมีเดแคลน ไรซ์อยู่ในนั้นแน่นอน และเมื่อค่ำคืนที่เอมิเรตสเตเดียมเขาคือหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลเปิดบ้านสยบจ่าฝูงบุนเดสลีกา อย่างบาเยิร์นมิวนิกด้วยสกอร์ สามต่อ หนึ่ง แบบสุดเข้มข้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ ห้า วันนี้เราจะพาไปดูว่าทำไมเดแคลน ไรซ์ถึงถูกพูดถึงอย่างหนัก และสถิติเหล่านี้มันสะท้อนความครบเครื่องของเขาได้ขนาดไหน เกมนี้ไรซ์ลงสนามครบ เก้าสิบ นาทีเต็ม แต่ทุกนาทีเขามีค่า เขาคุมจังหวะให้ทีมอย่างมั่นใจ ทั้งเกมรับที่แข็งแกร่ง และการเริ่มเกมรุกที่เฉียบคม เรียกได้ว่าเป็นแดนกลางที่บาเยิร์นจับไม่ได้ไล่ไม่ทันกันเลยทีเดียว ลองดูตัวเลขเหล่านี้มันเล่าเรื่องได้ดีกว่าคำพูดทั้งหมด ผ่านบอลเข้าเป้า สี่สิบเก้า ครั้ง ไม่ใช่แค่จำนวน แต่เป็นบอลที่พาทีมเดินหน้าได้จริง ไม่เสียจังหวะ ไม่เสียโมเมนตัม เขาสกัดชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัมผัสเดียวตัดบอลสะอาด คู่แข่งเข้าไม่ถึงบอลเลยแม้แต่ครั้งเดียว แย่งบอลกลับมาได้ ห้า ครั้ง นี่คือรากฐานของการโต้กลับของอาร์เซนอล หลายครั้งเริ่มจากเขาคนเดียว สร้างโอกาสได้ สาม ครั้ง และที่สำคัญมีถึง หนึ่ง ครั้งที่เป็นโอกาสทอง จากตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ นี่ถือว่าโดดเด่นมาก เคลียร์บอล สอง ครั้ง ตัดบอล หนึ่ง ครั้ง งานป้องกันทำได้ครบตามตำแหน่ง และทำแบบนิ่ง ๆ เรียบง่ายแต่ทรงพลัง มีโอกาสยิงหนึ่งครั้ง เพราะเขาคือคนที่ติ่มเต็มทุกมิติของแผงกลาง ทั้งตัดเกม ทั้งคุมจังหวะ ทั้งพาทีมเดินหน้า และยังสร้างสรรค์โอกาสได้อย่างน่าประทับใจ มิเกล อาร์เตต้าเองก็ยกให้ไรซ์เป็นหนึ่งในตัวแปรที่ทำให้อาร์เซนอลเอาชนะยักษ์ใหญ่จากเยอรมันได้แบบสุดสะใจ สามต่อ หนึ่ง และถ้าเขายังรักษาฟอร์มระดับนี้ไว้ได้ บอกเลยว่าอาร์เซนอลจะกลายเป็นหนึ่งในทีมที่อันตรายที่สุดในทวีปยุโรปอย่างแน่นอน แฟนๆ อาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ